ก็เราคุยกันมาตั้งปี2ปีแล้ว ก็เห็นอยู่แล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันรู้ล่วงหน้าด้วยจาก ทางเทคนิคนะฮะ ข้อที่1เนี่ยมันจะเกิดการถอดใจ ของรายย่อย คือขายทิ้ง at any cost สิ่งที่จะเกิดขึ้นในตลาดคือมันเปิด gap แล้วก็มี Big Black ตามมา ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก่อนมันจะขึ้นในแถวนี้เปิดขึ้นแล้วเนี่ยเปิด gap Big Black เห็นนะตกลงข้อที่1มัน fulfill เรียบร้อยแล้ว มีสัญญาณแมงเม่ามาแล้ว ข้อที่2มันมีสัญญาณของ Gartley ว่าเป็น bullish formation คือ higher low เกิดขึ้นไม่บ่อยนะครับ ไปย้อนดูได้เลย อันนี้เป็นสัญญาณว่าเทรนด์จบแล้ว อันที่3คือการที่ราคามัน break out regression channel อันนี้ของเรา ข้อแม้อันที่4คือ action zone ของเราเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว มันจำเป็นต้องขึ้น เพราะข้อแม้4ข้อเนี่ยมันค้ำหลังอยู่ มันก็ขึ้นจริงๆ ขึ้นแล้ว target แรกนี่คงไม่หยุด มันไม่หยุดจริงๆผ่านไหม target ที่2 1,290 1,300อ่ะเนี่ยประมาณนี้ target ที่3เนี่ยถ้ามัน bullish มากๆมันอาจจะขึ้นไปถึง 260.8% ก็ประมาณ 1,400 กว่า ซึ่งลุงคิดว่า ตัวนี้ ไม่น่าจะไปถึง
Follow the money.
คุณลุงคะเซ็ตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะเป็นร้อยจุดแล้วตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้นะคะคุณลุงเคยบอกกับพวกเราอยู่เสมอนะคะว่าเซ็ตเนี่ยคุณลุงมองเป็น bullish นะคะแล้วก็เคยมองเป้าไว้ไกลๆด้วยระดับ 2,000 นะคะตอนนั้นก็เชื่อได้ยากมากนะคะเพราะว่าสภาพของเซ็ตเนี่ย มีแต่ข่าวลบข่าวร้ายหุ้นก็ลงอยู่ตลอดนะคะตอนนี้เขากลับมาแล้วนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่ายืนแข็งยืน strong ไม่ลงเลยนะคะชาร์จตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณลุงคะ
ก็เราคุยกันมาตั้งปี2ปีแล้ว ก็เห็นอยู่แล้วว่า สิ่งเหล่านี้มันรู้ล่วงหน้าด้วยจาก ทางเทคนิคนะฮะ ตอนที่มันขึ้นไปโอ้โห bullish จน บ้าเลือดเนี่ยก็บอกแล้วเจอกันที่1,100มันสัญญาณมันชัดเจนเลยว่ามันจะลงแล้ววัดได้ด้วยว่าประมาณ1,100เห็นไหม ก่อนมันจะขึ้นคราวนี้ก็พูดไปแล้วล่วงหน้ามันจะขึ้นแล้ว <laughs> แต่ว่าตรงนี้เป็นจุด take profit ของ short ยังไม่ใช่จุดซื้อ นะฮะพอถึงจุดซื้อก็บอกอ้าวจุดซื้อมาแล้ว คือการ เทรดหุ้นเนี่ย ผมคิดว่าง่ายมากนะ ก็ นักเล่นหุ้นทั้งหลายก็ติดตาม รายการคุณกีตาไปเรื่อยๆก็แล้วกันแล้วคอยดูว่าเอาใครมาทำนายทายทักก็ทำตามไปนะ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับมันก็สัญญาณทุกอย่างมันพอยต์มาที่ ว่ามันต้องขึ้น คราวนี้จะให้ดูเดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยว คือว่าบางทีเราดู SET Index เนี่ยมันลำบากเพราะว่า SET เนี่ยมันเอาทุกตัวมารวมกัน ตัวเล็กตัวน้อยเอาหมดเลย ลุงก็เลยชอบดู SET 50 เอาแค่ 50 ตัวที่มีเข้าท่าเนี่ยมาดู มันจะได้ภาพที่ชัดกว่านั่นก็เกือบเหมือนกันนะฮะ 99% เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ทางวิชาการมันน่าจะชัดเจนกว่า เราดูเนี่ย เมื่อมันลงมาถึงพันแล้ว เราก็นั่งเฉยๆ นั่งทำอะไรก็บอกแล้วไงนั่งยิ้ม เพราะ profit มหาศาลเลยที่ short เอาไว้อะก็นั่งยิ้มเฉยๆ แล้วเสร็จแล้วรออะไร รอสัญญาณ ว่ามันจะกลับตัวขึ้น สัญญาณคืออะไร ข้อที่หนึ่งเนี่ย มันจะเกิดการถอดใจของรายย่อย คือขายทิ้ง at any cost สั่ง sell ที่พอแล้วเลิกเล่นแล้ว sell at open ไปเลย สิ่งที่จะเกิดขึ้นในตลาดคือมันเปิด gap เปิด gap แล้วก็มี big black ตามมานะฮะ ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก่อนมันจะขึ้นในแถวนี้เปิดขึ้นนั้นเนี่ยเปิด gap big black เห็นนะเนี่ยตกลงข้อที่หนึ่งมัน fulfill เรียบร้อยแล้วนะมีสัญญาณแมงเม่ามาแล้ว ข้อที่สองมันมีสัญญาณของ Gartley ว่าเป็น bullish formation คือ higher low คือ low มันอยู่ตรงนี้ มันขึ้นไป แล้วมันลงมา low อันใหม่เนี่ย มันสูงกว่า low อันเก่า เกิดขึ้นไม่บ่อยนะครับ ไปย้อนดูได้เลย อันนี้เป็นสัญญาณว่าเทรนด์จบแล้ว downtrend เนี่ยจบแล้วนะฮะ อันที่สองนะฮะ อันที่สามคือการที่ราคามัน break out break out จากไอ้ regression channel อันนี้ของเรา ซึ่งมันก็ break แล้ว เป็นข้อแม้ที่สามข้อแม้อันที่สี่คือ action zone ของเราเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว เนี่ยฮะ แดงเป็นเขียว เราก็เลยได้จุดซื้อเนี่ยครับ จุดเนี้ยเป็นจุดซื้อ ที่เคยพูดกันว่าตอนที่มันต่ำสุดเนี่ยนะเป็นที่ take profit ไปแล้วเนี่ย บอกว่าเป็น จุด take profit แต่ไม่ใช่จุดซื้อนะตอนนั้นคงยังจำกันได้นะ แต่ไม่ใช่จุดซื้อ เพราะว่าอะไรเพราะว่าจุด take profit กับจุดซื้อมันคนละที่กัน คือ position เนี่ยมันต้องเข้าใจหน่อย ปกติเรามีซื้อกับขายสองอย่างไม่พอครับ เรามีซื้อแล้ว take profit เรามีขายก่อนแล้ว cover short เรามี4ออเดอร์นะฮะนะโอเค คุณไม่เล่น short ก็จริงตามใจเถอะแต่คุณต้องรู้ว่าโลกนี้มันมี4ออเดอร์ คุณไม่ short แต่คนอื่นเขา short กัน ถ้าคุณไม่ยอมรับความจริงอันนี้ คุณจะไม่รู้เลยว่าราคาทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เมื่อรู้แล้วเราก็รู้ตามหลักการของเราเนี่ยนะฮะว่าตรงนี้ต่ำสุดเนี่ยไม่ใช่จุดซื้อ เป็นจุดขายทำกำไรเรียบร้อยแล้ว แล้วจุดซื้อคืออะไรก็ลุงก็พูดเรื่องนานแล้วว่ารอสัญญาณซื้อซึ่งมาถึงแล้วตรงนี้ เขียวแรก พร้อมทั้งสัญญาณอื่นๆอีก 4 สัญญาณ 3 สัญญาณ จุดซื้อของเราก็อยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราซื้อที่แล้วแต่ว่าเล่นหุ้นตัวไหนนะมันออกคล้ายๆกันนะซื้อที่ close หรือ open วันถัดไปก็ได้ ถ้าเอาสบายก็ให้มัน close แล้วมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นก่อน แล้วก็สั่งโบรกเกอร์ไปบอกเฮ้ย buy at market buy at open จะเอาลงทุนเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไป นี่การลงทุนก็ง่ายดีนะฮะหรือถ้าจะมานั่งคีย์เองก็ได้ตามใจนะแล้วแต่ใครมีเวลาแค่ไหน เพราะฉะนั้นตำราเนี่ยเล่นตามตำราตามวิธีการของงานเทรดก็ซื้อตรงนี้ เราซื้อได้ยังไง มันจำเป็นต้องขึ้น เพราะข้อแม้4ข้อเนี่ย มันค้ำหลังอยู่ มันก็ขึ้นจริงๆ ขึ้นแล้วคราวนี้จะขึ้นไปไหนมาขึ้นไปมี target แรกก็อยู่ตรงนี้ถึงแล้ว แต่ target แรกเนี่ยมันไม่มีresistance แถวนี้ข้างซ้ายนี่ให้ เพราะฉะนั้น target แรกนี่คงไม่หยุด มันไม่หยุดจริงๆผ่านไป target ที่2ตรงนี้นะฮะมันมี resistance ตรงนี้เป็น bottom ของ fluctuation อันเนี้ย เพราะฉะนั้น target ที่2น่าจะหยุดตรงนี้น่าจะหยุด target ที่2เป็นเท่าไหร่ ถ้าดูในเรื่องของ SET Index นะฮะ target ที่2ก็อยู่ที่พันประมาณ 1,290 1,300อ่ะเนี่ยประมาณเนี้ย target ที่2นะซึ่งคิดว่าตรงนี้เขาเอาอยู่นะฮะ target ที่3เนี่ยถ้ามัน bullish มากมันอาจจะขึ้นไปถึง 260.8% ก็ประมาณ 1,400 กว่า ซึ่งลุงคิดว่าตัวนี้อ่ะไม่น่าจะไปถึง แต่ใช้คำว่าไม่น่าจะนะฮะมัน 100% ไม่ได้ คือมันจะขึ้นไปอย่างเงี้ยไอ้ตัวแรกนี่เลยแล้วไปจะถึงตัวที่2กับตัวที่3นะฮะตัวใดตัวหนึ่งนะฮะถ้าตลาด bullish มากๆก็จะถึงตัวนี้ ตัว 1,400 กว่า ถ้าตลาดยังกลัวกลัวกลัวอยู่ก็เจอกันที่ 1,200 กว่าอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเสร็จก็เป็นอย่างนี้ คราวนี้เรามาดูอะไรเกิดขึ้นกับตลาดเนี่ย ถ้าเรามาทำอย่างนี้ทำให้ภาพมันเล็กลงนะฮะ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ เราดูตรงนี้3เนี่ยนะฮะ A B C เป็น4 3 4นะฮะ จาก3 4เนี่ยเราจะหาเป้าหมายว่าครั้งนี้มันจะขึ้นไปเท่าไหร่ นะครับไอ้นี่มันหลายปีนะฮะนี่เราดูระยะยาวก่อนระยะยาว
ค่ะ
หาเป้าหมายเราก็เอา trend base extension เนี่ยจาก2 3 4ไปหา5นะฮะวิธีทำก็ trend base extension จาก2 3 4ไปหา5เราก็รู้ว่าเป้าแรกเนี่ยของการขึ้นครั้งนี้ใช้เวลาเป็นปีนะฮะระยะยาวเป้าแรกมันอยู่ที่ 2,500 ประมาณ 2,400 2,500 นี่เป้าแรกนะฮะ อาจจะสูงกว่านี้เราไม่รู้นะฮะ ถ้ามัน bearish หรือมีเหตุการณ์บ้าเลือดอะไรเกิดขึ้นเนี่ย อาจจะหยุดตรงนี้ก็ได้ ประมาณ 1,900 กว่า แต่คาดว่านะฮะสองอันเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้เท่าๆกันเลย 1,900 กว่าหรือ 2,400 กว่า นะฮะ ก็รอเข้าใกล้อีกถึงจะสรุปได้ว่าจะเอาตัวไหน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า SET Index เนี่ย bullish มาก นะฮะ ส่วนระยะสั้นก็อย่างที่เห็นเนี่ยมันคิดว่ามันอาจจะ ถึง target ไม่อันนี้ก็อันถัดไปอันนี้ นะฮะก็รอดูเองดูสัญญาณเอาเอง นี่จะเห็นว่าถ้าเราไม่รู้วิชาการทั้งหมดเลย เราเอาแค่เขียวแดงมา กำไรมันน้อยเพราะ false signal มันเยอะแต่มันก็พอมีกำไร ดีกว่าไปนั่งขาดทุนในตลาด มันก็พอมีกำไรเนี่ยเขียวก็ซื้อแดงก็ขายตอนนี้เขียวเนี่ยแล้วก็รอแดงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นะฮะ มันถึงบอกว่าการเทรดในตลาดนี่มันง่ายอะนะ ถ้าเราดูหุ้นแต่ละตัวเป็นรายตัวไปเลยมันก็ใช้วิธีเดียวกันอย่างนี้แหละครับ เพียงแต่ข้อแม้อาจจะต่างกันนิดหน่อยแต่ตำราเดียวกัน นั้นหุ้นทุกตัวเนี่ยเราก็สามารถกำหนดได้ล่วงหน้าเลยขณะที่มันขึ้นมาเรารู้เลยมันจะลงไปที่เท่าไหร่ ขณะที่มันลงไปแล้วเราก็รู้ว่ามันจะขึ้นมาที่เท่าไหร่ตำรามันมีอยู่ นะฮะก็แนะนำทุกคนก็พยายาม หาเวลาหาอะไรแล้วค่อยๆเรียนดูนะฮะอย่ามาลงทุนแบบส่งเดชเสียเงินเปล่าๆนะฮะเรื่องเซ็ตก็ค่อนข้างเคลียร์นะครับ อย่างนี้ได้
ค่ะคุณลุงคะแต่ว่าคือเป้าหมายที่คุณลุง
เลย
ให้เราได้ดูกันเมื่อสักครู่นะคะที่เป็นเป้าหมายระยะยาวเนี่ย 1,900 ถึง 2,400 เนี่ย ช่วงระยะเวลาเนี่ยมันน่าจะยาวขนาดไหนคะคุณลุงคะมันคือหลักปีหรือว่าหลัก3ปีหลัก5 ปี
สัก หลักปีครับ สัก 2-3 ปีอะฮะ
ค่ะ
คือต้องวางไว้ก่อนว่าเทรนด์ใหญ่มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วต่อไปเรามาดูเทรนด์กลางๆว่าเป็นหลักหลายๆเดือน
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องพิจารณาจาก long ไม่ใช่จาก short long ก่อน
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วค่อยมาดู daily chart แล้วก็พิจารณาจากการ long ก่อน เขียวแล้วซื้อ ไม่ใช่แดงแล้วขาย อย่างตอนที่มัน downtrend ใหญ่เนี่ย เราก็พิจารณาจาก
ค่ะ
short ก่อน แล้วค่อย cover ทีหลัง ตอนนี้เราไม่ short นะเรา long ไปเรื่อยเราค่อยไป take profit ทีหลัง นะครับ คือเล่นมันต้องมี 4 ออเดอร์นะ
ค่ะ
long แล้วก็ take profit
ค่ะ
short แล้วก็ cover short นะครับ ถ้าอย่างเนี้ย long term เนี่ยมากๆ 3 ปีเนี่ย
ค่ะ
มัน up trend
ค่ะ
เพราะฉะนั้นระยะสั้นระยะกลางเนี่ยก็ถ้าสงสัยพิจารณาสงสัยเนี่ยมันมีสัญญาณให้ short เนี่ยไม่เล่นดีกว่า เพราะสัญญาณระยะยาวมันจะขึ้น เรารอให้มันมีสัญญาณให้เรา long ดีกว่า เพราะเป็นการเลือกนะฮะทำให้เขียวแดงเนี่ยมี false signal น้อยลง
ค่ะ
กำไรมันก็มากขึ้นเท่านั้นแหละครับไม่มีอะไร
ค่ะส่วนที่เป็นภาพของเป้าหมายระยะสั้นเนี่ยที่คุณลุงพูดถึงเมื่อสักครู่นะคะ1,290 1,300ถึง1,400เนี่ยระยะสั้นก็ขาขึ้นระยะยาวที่เป็นภาพใหญ่ก็ขาขึ้นใช่ไหมคะคุณลุงมีจังหวะ
ถูกต้องครับ
ที่จะ ย่อหรือว่าปรับฐานบ้างไหมคะในเส้นทางขึ้นเนี่ยค่ะคุณลุง
คือขณะที่มันขึ้นเนี่ยนะฮะ การรอย่อเนี่ยก็แปลว่าตกรถ พอมัน bullish มันไม่ย่อฮะ
ค่ะ
มันจะย่อตอนมันย่อหลอกอะให้เราเข้าไปแล้วเสียเงิน เพราะฉะนั้นเมื่อมีสัญญาณเนี่ยต้องเรียนรู้นะ มีสัญญาณก็เข้าซะ พอมันขึ้นไป peak ถึงตรงนี้แล้วมันย่อลงมาเนี่ย มันไม่ย่อนะครับ มันจะลงมาลึกนะฮะเพื่อสร้าง1 2เตรียมตัวที่จะขึ้น3 to the moon ต่อไป ถ้า1 2ลงลึกเนี่ยไม่เกิดขึ้น wave 3ใหญ่ก็มีไม่ได้
ค่ะ
เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นขณะที่มันขึ้นเนี่ยมันย่อเล็กๆหรือไม่ย่อเลยถูกต้องแล้ว ถ้าเกิดความย่อใหญ่ขึ้นมาลงมาถึงในเทรนด์อันนี้ปั๊บก็แปลว่ามันจะลงมาที่ 80% นะ ถ้ามีความเข้าใจซะหน่อยเนี่ยนะก็ได้ระวังได้ ถ้าเรารู้เรื่องเราก็เข้าตามสัญญาณเขียวตรงนี้ วันนี้ก็ไม่มีคำถาม ก็ทำหน้าที่เดิมคือนั่งยิ้มไป นะฮะแต่ถ้าไม่ได้มีสัญญาณเลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วซื้อตรงไหนก็ไม่รู้คำถามมันเยอะเกินไปตอบไม่ไหว ถ้าจะให้สรุปตอบก็ว่าเฮ้ยหยุดเล่นสักแป๊บได้ไหมไปเรียนก่อน สมัยนี้มันง่ายอย่าตายเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับ อยากเรียนอะไรก็ได้ ไป Chat GPT ก็ได้ ก็เขียนเข้าไปบอกว่าให้แต่งตำราสอนวิธีเทรดให้หน่อย มันก็แป๊บเดียวออกมาแล้ว มันเก่งนะ ผมชอบคุยกับมันสนุกดี <laughs>
Follow the money.